ดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับวันนี้เนาะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จ๋ามีแนวทางนะคะสำหรับใครที่ รอติดตามนะคะของเม็ดเดียวนะคะ รัฐบาลเม็ดเดียวเนาะวันนี้นะคะก็จัดให้เหมือนกัน แล้ววันนี้นะคะใครที่ ถามถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดไหนๆนะคะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลจ๋าจะรีบทยอยลงให้นะคะสำหรับ วันนี้ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะวันนี้จะตัดผักเนาะแต่ว่าฝนตกก็รอฝนแบบฝนหยุดแล้วแล้วคราวนี้รอกระหล่ำแห้งเนาะอันนี้กระหล่ำที่จ๋าจะตัดวันนี้เนาะก็น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้บรรยากาศนะคะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศด้วยถ้านะคะ เขาค้อนะคะอยู่แค่ใจนะคะนี่เลยนะคะอันนี้จะเป็นเขาค้อนะคะทางขึ้นเขาค้อทับเบิกนะ ถ้าอยู่ที่ใจนะคะนิดเดียวเราก็อยู่แค่เอื้อมนะคะมันอยู่แค่เอื้อมแค่นี้แหละแต่เราอย่ามองไกลนะคะอันนี้จะเป็นภูเขานะคะภูเขาของทางขึ้นเขาค้อกับทับเบิกเนาะ อ่ะใครนะคะที่ ถามถึงรัฐบาลเม็ดเดียวนะคะแล้วคราวนี้สายทหารมันมี2ชุดใช่ไหมงวดที่แล้วอ่ะเข้า97นะคะแล้วงวดนี้นะคะจัดมาให้ ของสายทหารนะฟันตัวไหนนะคะชอบตัวไหนก็จัดได้เลยก็เก็บไว้เอาไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลพร้อมกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูชายอีกรอบนึงเนาะเดี๋ยว ขอสำรวจผักก่อนนะคะว่าโอเคหรือยังนะคะ
ค่ะสำหรับเลขนะคะจับเลขล่างให้โดยอาจารย์ธเนศให้ค่ะนะคะโดยแอดหญิงนะคะคืออาจารย์ธเนศให้มาแล้วก็จะจับโดยแอดหญิงเนาะก็จะมี03นะคะ05 06 07 09แล้วก็อันนี้00นะคะอันนี้คือลองจับให้นะคะจะเป็นเลขล่างแต่นะคะในงวดนี้เองนะวันนี้หลานเล่นอยู่คนเดียวพูดว่า354 354 354 3ครั้งลองดูนะคะเก็บไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นซึ่งถ้าหากเลขชุดนี้นะจัดนะคะตัดเล่น2ตัวก็จะเป็น3554แล้วก็34นะคะอันนี้คือเก็บไว้เป็นแนวทางแค่นั้นนะต่อมาไม่พูดเยอะเจ็บคอหวยไทยในงวดนี้นะคะวิ่งบนนะคะ5นะบนวิ่ง5 2ตัวและ3ตัวนะ3ตัว359 59วิ่ง6ล่างก็จะได้6 7นะคะอันนี้คือถ้าหากนะคะถ้าหากว่าเราชอบเราก็จัดแค่นั้นนะ สำหรับรัฐบาลเม็ดเดียวงวดนี้นะคะบนเน้นๆหนักๆเลย9559นะคะอันนี้จะเป็นแค่เลขชุดเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับรัฐบาลเม็ดเดียว ของงวดวันที่1เมษายน บนนะคะ59ใช่ไหมถ้าใส่3ก็จะ ตรงกันนะคะไม่พูดเยอะเจ็บคอล่างนะคะให้มา2 3 3 2ล่างเน้นๆหนักๆเลยรัฐบาลเม็ดเดียวเช่นกันเนาะอันนี้ก็อยู่ที่นะคะเพื่อนๆชอบแค่นั้นนะคะถ้าเป็นบนก็จับ ตัวที่ชอบใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ ต่อมา เลขชุดนี้นะคะ2ตัวล่าง JP นะคะให้มาเนาะ37 38แล้วก็57 58นะคะอันนี้คือจับให้เลยให้มา4ชุดนะก็จับให้นะคะจะลองดูว่างวดที่4จะออกไหมนะคะผ่านมา3งวดออกทุกงวดเลย โพสต์สุดท้ายจริงๆจังๆแล้วนะคะคือวิ่งบน4ใช่ไหม เน้นๆนะคะถ้าหาก4มาบนนะ3 4 5 4หรือ9 4นะคะ3ชุดนี้ถ้าชอบตัวไหนก็ให้ใส่เพิ่มไปนะคะ ต่อมาสำหรับเลขชุดนี้นะคะบอกไว้ก่อนนะคะคนกลุ่มคนเหนือดวงด้วยนะคะในงวดนี้นะ16นะคะขออภัยค่ะวันที่1เดือน6นะคะบนให้มา502 503 507แล้วก็607นะล่าง45 54 94 49นะคะอันนี้นะคะจะเป็นชุดในกลุ่มนะคะอย่างถ้าตัวเดียวชุดเดียวเลยนะคะบน607นะล่าง42 45 48อันนี้นะคะคือ อยู่ที่เราชอบด้วยนะคะตัวเลขจะโดนใจไหมนะ สำหรับนะคะแจ้งผู้ดูแลกลุ่มขออนุญาตเลยนะคะแบ่งปันตัวเลขล่าสุดนะงวดนี้นะคะบน507 607นะล่าง4554แล้วก็4994ไม่ชอบผ่านนะคะขอโทษที่ลงตัวเลขบอกก็อันนี้เนาะก็เป็นแนวทางนะคะถ้าลงมาจากก็จัดให้เลยโค้งสุดท้ายเพิ่มเติมบน16ล่าง31อันนี้นะคะลูกชายคนกลางถูกก็อย่าลืมกันนะคะให้มาแค่2ชุดแค่นั้นเนาะระหว่างบนกับล่าง สำหรับนะคะหวยไทยงวดนี้นะคะ51 52 54 57 58 78 55และก็77ใช่ไหมคะวิ่ง5ไม่สนดับแน่นอนนะคะ3ตัว1 5 2 2 5 4 4 5 7แล้วก็758นะคะนี้จะเป็นของหวยไทยเนาะสำหรับนะคะ งวดนี้นะคะวันที่16พฤษภานะคะรัฐบาลชุดเก่าเนาะ957นะ957ออก597นะคะแล้วงวดนี้ งวดนี้นะคะใครอยากถูกเลข3ตัวก็มาดูนะคะ1มิถุนายนนะคะชุดใหม่นะรัฐบาล4 6 7 5 4 7แล้วก็6 5 7นะคะ4 5 4 6 4 7อันนี้นะคะจะเป็นสมมตินะคะว่าถ้าใครอยากถูกหวย3ตัวก็ต้องดูคลิปนี้นะคะและเจ้านี้ถึงเวลานะคะออกกำลังแล้วนะคะบน3กับ5แจ่มล่าง7กับ3แจ๋วเลยนะคะก็คือว่าบน3กับ5ล่าง7กับ3นะคะอันนี้จะเป็นของแอดกลุ่มนะคะส่วนนะคะแอด2เมืองชัยนะคะชุด3ตัวนี้ชุดเต็มทั้งหมดนะคะถ้าสรุปเด่นสุดเนาะก็จะมี 847 แล้วก็ 829 883 นะคะ อันนี้จะเป็นชุด 3 ตัวถ้าเบิ้ลก็ระวังด้วยนะคะ 883 นั่นเองเนาะ ต่อมาถ้าหากนะคะสรุปล่างของแอดสอเมืองชัยนะจะเป็น 70 กับ 77 นะคะ ถ้าเป็น 4 ชุดเลยก็จะเป็น80 81 ด้วย 70 71 นะคะอันนี้ฝากไว้เป็นแนวทางนะ ก็สำหรับหวยใบเขียวนะคะ ในงวดที่ผ่านมา 16 พฤษภาคมเนาะ เข้านะคะ 14 ให้จัดให้มา 4 ชุดนะ แต่เข้า 14 นะคะวันนี้นะคะจัดให้มาเหมือนเดิมหวยใบเขียวนะแอดใบเขียวนั่นเองนะคะแท้1,000,000%เลย ให้มา 4 ชุดเช่นเดิมนะคะ จะมี 52 59 เนาะ32 แล้วก็ 39 อันนี้นะคะสูตรใหม่ใบเขียวนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านเก็บไว้เอาไว้เป็นแนวทางต่อมานะคะ เลขชุดนี้นะ วงในเขาส่งมาแล้ว งวดหน้านี้วันที่ 1 มิถุนายน 64 นะคะ ได้มา 1331 นะคะ ได้มาชุดเดียวเป็นแค่ตัวไปที่ตามนะคะของแอดกฤษดาเนาะวิ่งตามหาความสำเร็จนะ ล่างวิ่ง 5 นะคะ อันนี้จะเป็นเลขล่างมาก่อน 1 ตัวเดียวนะ ล่างวิ่ง 5 ถ้าชุด 2 ตัวนะ 59 นะคะ ชุด 2 ตัว 59 เนาะของแอดกฤษดานะคะ ถ้าใครชอบก็จัดได้เลยจะใส่ 3ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นเลขล่างเนาะแต่กลัวมาบนนั่นเองเนาะ59 นะ เลขลับนะคะ เฉพาะวงในงวด 1 มิถุนาบนล่างเลยนะคะ 40 49 70 แล้วก็ 79 นะคะ อันนี้จะเป็นเลขลับเฉพาะวงในเนาะของ รัฐบาลนะคะ ต่อมาเลขชุดนี้นะคะ ใครที่ติดตามนะคะ ก็ลองดูเนาะ งวดที่แล้วนะคะ 579 โอ้เข้าจริงหรือเปล่าล่างเนาะ14 งวดนี้นะคะ เน้น 380 นะคะ ล่าง 47 เนาะอันนี้นะคะจัดให้มาทั้งชุดแหละ แต่ว่าก็ตัวเน้นแค่นั้นนะคะ ถ้าสายทหารฟัน 7 นะคะ 1,000,000%เนาะ ชุด 2 ตัวนะ 7117 นะคะ 7667 แต่ถ้าให้เน้นนะคะ ให้เน้น 71 กับ 76 ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ 7557 กับ 7997 เนาะจะเข้า 7997 บนนะคะถ้างวดนี้ 8 มานะคะถ้า 8 มาเราจะเล่นตัวไหนเนาะ8 มาจะมีบนนะคะ 84 กับ 85 ใช่ไหม ถ้าเป็นชุด 3 ตัว 584 984 แล้วก็ 284 นะคะ อันนี้ฝากไว้ สำหรับเลขงวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่ง 1 กับ 2 เนาะ2 ตัวจะเป็น 14 กับ 15 นะคะ งวดนี้นะคะเลขวิ่งวิ่ง 2 กับ 5 นะ 2 ตัว 27 นะคะ 29 52 แล้วก็ 57 นะคะ เพราะว่า 2 กับ 5 ตัวเดียวกันนะคะ อันนี้คือตัวเลขให้ระวัง ถ้าเป็นเลขของลุงแป้นนะคะ ลุงแป้นนะจัดให้มาในงวดนี้เนาะ648 84 นะคะ252 แล้วก็ 3967 นะ 3 ตัวท้าย 03443 นะคะ อันนี้คือจัดล็อตอย่างเดียวเลยนะคะ สำหรับเลขชุดนี้นะคือจัดไว้ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ 03 เนาะ35 035 เนาะ3553 นะคะ อันนี้จัดไว้แต่นะคะ ถ้าเป็นเลขที่จ๋าจัดแยกออกมาให้ในงวดนี้เนาะจะมีรวมเลขเลยนะคะ ก็จะเป็น 45 95 เนาะ17 แล้วก็ 67 อันนี้คือ แค่ไว้นะคะ แคปไว้เนาะเอาไว้เป็นแนวทางแต่ว่าต้องรอสรุปตัวเลขของจ๋าก่อนนะคะ ก็เข้าไม่เข้าก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วก็อยู่ที่โชคของใครของมันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูจ๋าปิดท้ายคลิปนะคะ
ดูข้อมูลไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับ แนวทางในวันนี้เนาะก็น่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านไปเหมือนกันก็ ยังไงนะคะ ก็ขอให้เฮงๆกันทุกคนเลยสำหรับงวดนี้นะคะ วันที่1มิถุนายนนะคะ มันจะเละนะ มันจะเปื้อนหน่อยนะคะ ก็ต้องเดินระวังอ่ะ ล้มมา เจ็บเหมือนกัน อันนี้นะคะจะเป็นกระหล่ำนะคะ อันนี้ดอกพอตัดแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องใหม่กันอันนี้ดอกพอตัดนะ ก็จะดอกประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่อย นะคะ อันนี้ดอก กระหล่ำดอกนะคะที่จะทำเนาะ ก็ สุดๆเลย สุดๆความสามารถแล้ว <laughs> นะคะ ก็ทำได้แค่นี้แหละ ก็สุดความสามารถเนาะ ยังไงนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วหลายท่านน่ะบอกว่า จ๋าชอบหาแนวทางให้นะคะ แต่จ๋าก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ชอบให้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ แต่ว่ารอโควิดก่อนนะ รอโควิดจางก่อนเนาะ มันอันตรายนะคะ ทุกวันนี้อันตรายมาก <laughs> ก็ยังไงขอให้เพื่อนๆนะคะเฮงๆ ถ้ามีลอตเตอรี่นะคะ มาขายก็จัดลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ชอบตัวไหนเนาะ แต่ถ้าถึงวันนี้นะคะจ๋าก็ ตัวชอบก็เยอะนะ ตัวชอบก็เยอะแต่ว่ารอก่อน รอฟันก่อนนะคะ ว่าจะฟันตัวไหนดีนะคะอ่ะวันนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะ ดูกระหล่ำโอ๊ต มันโอ๊ตอะไร โอ้ ฝนมันตกอยากตัดแล้วอ่ะ ก็ต้องรอกระหล่ำแห้งด้วย อันนี้ดอกพอเอาทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ดอกพอตัดเนาะ อันนี้นะคะ ดอกก็ประมาณนี้เนาะ ก็ ใครอยากกินผัดกระหล่ำก็ มานะคะ1ดอกก็1กระทะได้เลย เพราะว่าดอกใหญ่มากนะคะ เป็นปีแรกที่มาทำนะคะ ปีแรกที่กลับมาทำแล้วก็ ทำแบบ เต็มความสามารถเลย <laughs> เดินไปพูดไปไม่รู้พูดอะไรนักหนาเนาะอ่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอให้เพื่อนๆเนาะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ จับลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้รางวัลทุกใบเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ